สวัสดีครับรับชมข่าวเวลา 10 นาฬิกานะครับนายกรัฐมนตรีครับได้เดินทางไปร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุที่ประเทศกัมพูชานะครับแต่ว่ายังไม่ระบุชัดครับว่าจะมีการหารือกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเรื่องประเด็นปราสาทเขาพระวิหารหรือไม่ครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีอาทิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางจากท่าอากาศยานทหารกองบิน 6 ดอนเมืองไปกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาเพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุพระบรมราชบิดาแห่งกัมพูชาซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวเพียงสั้นๆนะครับว่าถ้ามีโอกาสอาจมีการหารือข้อราชการกับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโดยเฉพาะประเด็นปราสาทเขาพระวิหารครับ ขณะนี้นะครับบรรยากาศโดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงของกัมพูชานะครับก็มีผู้คนมารอร่วมงานจำนวนมากครับเราไปติดตามรายงานสดจากคุณบวรพงษ์วัฒนาธนากุลนะครับรายงานสดมาจากกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาครับ
ครับขอบคุณครับคุณพงศ์เกษมครับขณะนี้ผู้นำจากหลายประเทศนะครับได้ทยอยเดินทางมาถึงกรุงพนมเปญแล้วเพื่อถวายสักการะพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุอดีตกษัตริย์ของกัมพูชาท่ามกลางประชาชนนับแสนคนที่มารอร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพซึ่งจะมีขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้ครับ บรรยากาศบริเวณโดยรอบพระเมรุมีชาวกัมพูชาในเครื่องแต่งกายชุดขาวทยอยเดินทางมาตั้งแต่เช้ามืดนะครับมีการจับจองพื้นที่ด้านหน้าส่วนมากจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ซึ่งเคยอยู่เติบโตมาในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุคนจำนวนมากนั่งพนมมือสวดมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลขณะที่มีประชาชนที่รอเข้าแถวเหมือนกันเพื่อเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพ ก็ทยอยหลั่งไหลมาเดินทางมาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยนะครับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจและเจ้าหน้าที่ต่างๆนับหมื่นนาย ส่วนนายกรัฐมนตรีของแคนาดานายสตีเฟนฮาร์เปอร์ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าของพระเมรุที่ท้องสนามหลวงใจกลางกรุงพนมเปญแล้วซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมศพของอดีตกษัตริย์กัมพูชา นอกจากนี้ยังมีนายมันมหันซิงห์นายกรัฐมนตรีของอินเดียและผู้นำผู้แทนจากหลายประเทศรวมทั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยซึ่งได้เดินทางมาถึงกรุงพนมเปญแล้วเช่นกัน ส่วนนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับก็คาดว่าจะมีกำหนดการพบกับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเช่นเดียวกับผู้นำจากอีกหลายประเทศในช่วงก่อนเที่ยงของวันนี้ซึ่งเราจะมีรายงานที่ทราบต่อไปครับ
หมดเวลาของเกาะข่าว9ในช่วงนี้แล้วนะครับกลับมารับชมข่าวช่วงต่อไปเวลาประมาณ 11:27 น.ครับสวัสดีครับ